วันที่ 1 วันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 ขอบคุณครับ ได้ซิมแล้วเว้ย สิ่งประดิษฐ์หนึ่งที่ผมทำขึ้นมานะฮะ ไปดูเลยครับ สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ก็ เป็นวันที่ 3 นะฮะที่ผมมากักตัวนะฮะ ก็พอดีวันที่ 1 วันที่ 2 นี้มันยุ่งๆนะฮะ set up หลายๆอย่างก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะ มาทำเป็น vlog รวบยอดเลย ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า คือผมเดินทางมาจากอเมริกานะฮะ แล้วก็เข้าไทยนะฮะในช่วงเดือนมีนาถึงเมษานะครับ ก็คือผมถึงที่นี่30มีนานะครับ ตอนประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งกว่าจะออกมาจาก airport อะไรเงี้ยตรวจ ใบ Fit to Fly ต8แล้วก็ immigration อะไรพวกนี้ก็เล่นเอาประมาณเกือบเที่ยงคืน ก็มาถึงโรงแรมก็ประมาณเกือบเกือบตี 1นะฮะ พอมาถึงโรงแรมนี่ก็ต้อนรับ ดี ก็คือเขาก็เอาพาสปอร์ตเราไปตรวจว่าอยู่ห้องไหนอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็มีอาหารมื้อดึกให้ง่ายๆอะไรเงี้ยแซนด์วิชแล้วก็มีมาม่าให้อะไรเงี้ย ก็ พอมาวันที่1เนี่ยก็ผมไม่ได้ถ่าย vlog ไว้แต่ว่าผมถ่ายเป็น story ไว้นะฮะ
ก็วันนี้ quarantine วันแรกนะครับผม เมื่อกี้ เขาเพิ่งเคาะเอาอาหารมาส่งนะครับ ก็ประมาณ8 โมงเช้านะฮะเคาะเอาอาหารมาส่ง ครับผมก็ จะให้ดู ห้องก่อนนะฮะ โอเคก็เมื่อกี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ชิลมาก นี่นะฮะ อ่างนะครับผม หัวก็เป็น แบบมีทุกอย่างนะฮะ มี ทั้งฝักบัวแบบดึงแล้วก็แบบจากข้างบนแล้วก็จากข้างหน้านะครับผม นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ มีตู้เซฟนะฮะ กาแฟตู้เย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดู วิว ยอด วิวโหดมากครับ โอ้โห ก็นี่นะครับอาหารเช้าวันนี้นะฮะ อาหารเช้ามื้อแรกต้อนรับ ปลาผัดขิงข้าวสวยแล้วก็น่าจะเป็นน้ำเต้าหู้นะครับอันนี้ก็จะให้โชว์ให้ดูเตียงก่อนนะเพราะว่า ก่อนมันจะเละไปกว่านี้นะก็เตียงติดกับห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงกับครึ่งนะฮะเป็นวันแรกนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูรูมทัวร์คร่าวๆนะครับอันนี้ก็เป็นสัมภาระนะฮะเพราะว่ามี2เตียงแต่ว่านอนคนเดียวนะครับอันนั้นโซนทำงานครับผม ตัดต่อนู่นนี่นะครับขยะยังไม่ได้ทิ้งนะฮะก็เดี๋ยวผมจะไป ออกกำลังกายแล้วเอาเป็นว่าวันนี้รีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ยังไงก็จะอัปเดตไปอีกทีนะฮะก็ สำหรับวันนี้ day 1 นะครับผมเจอกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ day 2 ครับ
วันที่1ก็มีแค่นั้นจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยก็อ่านพวกตารางที่เขาจะให้เสิร์ฟอาหารทิ้งขยะอะไรพวกนี้นะฮะพยายามจะต่ออินเทอร์เน็ตแล้วคือจะบอกว่าเน็ตมันห่วยมาก เพราะยังไม่มีใครเอาซิมมาให้นะฮะแล้วก็ ยังไม่รู้ว่าเขามี Pocket Wifi ให้ ตื่นมาวันที่2นี่ก็โอเคเริ่ม set up แล้วเริ่มมีทุกอย่างแล้วแต่ว่าเสียอย่างเดียวคืออินเทอร์เน็ตพอ ลองหาคลื่นดูเนี่ย ก็เลยรู้ว่าโอเคประมาณช่วงเนี้ยช่วงผนังเนี่ย จนถึงหน้าทีวีเนี่ยมันมีเน็ตที่ใช้ได้อยู่นะฮะก็สามารถตอบคุยกับใครได้แต่ว่าส่งรูปก็ยังยากอยู่เนาะ ก็เราก็ยังไม่มีซิมนะฮะเราก็ยังเล่นตัวนะไม่ซื้อซิมแต่ว่าทำไมก็ไม่รู้พอเอา iPad วางไว้ตรงเนี้ยแล้วมันต่อได้แล้วพอดีผมเอา Chromecast มา Chromecast นี่คือเป็นไอตัวแบบ อะไรอะตัว Cast แบบ AirPlay ของ Google นะ ซึ่งมันโชคดีมากที่ทีวีเรามี USB นะครับเราก็เลยเสียบไอ้ Chromecast เนี่ยเข้ากับไอ้ HDMI แล้วก็เอาUSB เสียบเข้าทีวีคราวนี้เราก็สามารถเอา iPad ต่อเข้ากับ Chromecast ได้แล้วเพราะว่า Wi-Fi มันอยู่ประมาณเนี้ยเขาบอกเลยว่าผมแม่งโคตรโง่ โง่จริงๆคือ เตรียมทุกอย่างพร้อมสุดๆเลยนะเตรียมทุกอย่างมาแต่ว่าอย่างเดียวที่ผมไม่เตรียมคือสายชาร์จ คือเราไม่มีสายชาร์จ แต่เรามี power bank ไอ้ปลั๊ก3ตาเราก็ไม่เอามาอะไรเราก็ไม่เอามา คือมีปลั๊กตรงคอมเนี่ยเราใช้ไอ้ converter นะ เสียบเข้าปุ๊บคอมเนี่ยจบแล้ว คือคอมผมแบตมันห่วยแตกมากก็ คือคงไม่ถอดแล้วล่ะ แล้วก็เอาสายจาก power bank เสียบเข้า iPad พอดีหลังทีวีเนี่ยมันมีปลั๊กอยู่ตัวหนึ่งก็เลยไอ้สายชาร์จไอ้ไร้สายเนี่ยพอดีเลยอินเทอร์เน็ตมันอยู่ตรงนั้นก็เลยเอาเป็นที่วางโทรศัพท์ตรงนั้นก็คือเรื่องของ charging station นะฮะ แล้วก็การใช้สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณ Wifi ของผมนะฮะ วันนี้วันที่ 3 แล้วก็ยังรอลุ้นอยู่ว่ามีใครว่างเอาซิมมาให้ดีไหม หรือว่าจะซื้อไอ้ Pocket Wifi เลย เอาจริงก็น่าซื้อนะ แต่เดี๋ยวจะลองใช้ซิมก่อนเพราะว่ามันจะได้ซื้อรอบเดียวยาวๆไปเลย วันที่ 1 วันที่ 2 เนี่ย เอาจริงกิจกรรมไม่มีอะไรมากเลย ก็แค่เดินไปเดินมาหาอินเทอร์เน็ตกินกาแฟแล้วก็นั่งดูวิวนะโรงแรมให้วิวดีเหมือนกันนะ เมื่อวันก่อนตื่นตี 4:30แล้วก็เมื่อเช้าตื่น6 โมงเช้าก็เริ่มปรับตัวแล้วก็ถือว่าได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันอะตอนเย็นก็ออกกำลังกายก็ประมาณ 3-4 โมงอะไรเงี้ยก็ต่อ Wi-Fi ได้ก็โอเค ยิงไอ้ YouTube เข้าทีวีก็ออกกำลังกายนะฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมง 40 นาทีอะไรอย่างงี้ มาวันที่ 3 นะฮะ ก็คือวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีสิ่งประดิษฐ์ที่อยากจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับผม คือลืมไปไงว่าเราอยู่ที่นี่มันต้องกักตัว 14 วัน ซึ่งจริงๆแล้วเราฉีดวัคซีนมาแล้วนะ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แต่ว่านโยบายเขายังไม่ได้ออกมาว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็ตีสัก 14 วันไปก่อนนะครับ ลืมไปว่าเราเสื้อผ้าไม่พอ คราวนี้เสื้อผ้าไม่พอเราก็อ้าวทำไงวะเนี่ย ก็โอเคเขามีพวกสบู่ยาสระผมกระดาษทิชชู่น้ำอะไรให้ครบเลยนะ มีน้ำยาล้างจาน มีแฟบให้เรียบร้อย แต่ว่าก็ต้องซักผ้าอะไรเงี้ย แต่ว่าซักแล้วมันจะไปตากตรงไหนอะแล้วพอดีเอาเชือกกระโดดมาแล้วพอดีต่อ Wi-Fi ได้แล้วผมก็เลยไม่ต้องใช้เชือกกระโดดแล้ว คือผมก็เลยเอามารัดกับไอ้ก๊อกของอ่างแล้วก็เอาไอ้ที่วางกระเป๋าอันใหญ่เนี่ยไปวางไว้ตรงหัวอ่าง คือเดี๋ยวผมพาไปดู หลักๆเลยก็คือผมใช้เชือกนะฮะ เชือกกระโดดเนี่ย ผมโยงเข้าไปนะฮะ แล้วนี่คือไอ้ที่วางพวกกระเป๋าอะผมก็เลยมาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วนี่ อันนี้นะฮะ คือขาด้านนอกนะครับผม บวกกับนี่คือขาด้านในนะฮะ แล้วพอมันกลางเนี่ย มันจะพอดีกับไอ้อ่างนี้ใช่ป่ะ เสร็จแล้วข้างนอกเนี่ย มันก็พอดีกับขอบอ่าง เสร็จแล้วผมก็ใช้สายเชือกกระโดดเนี่ย รัดแล้วมาเกี่ยวกับ ไอ้ลูกบิดก๊อกเนี่ยนะฮะมันก็ล็อกพอดีนะฮะก็เลยเอาไว้ตากเสื้อผ้าที่ซักแล้วได้นะฮะอันนี้คือถาดจากไอ้พวกที่ทำกาแฟอะไรพวกเนี้ยเอามาล้างแล้วก็เอาไว้เป็นที่ตากจานเพราะว่า มันไม่มีที่ตากจานนะฮะแล้วก็คือขี้เกียจเช็ดอะประมาณนั้นแหละฮะ เป็นไง ก็วันที่3นะก็ประดิษฐ์ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่า วันต่อไปมันจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมาอีกนะฮะก็เป็นว่าตอนนี้ผมก็อัปเดตแค่นี้แล้วกันเพราะว่า นี่ก็เพิ่งจะ 11 โมงนะครับเดี๋ยวยังไง มีอะไรอัปเดตผมจะมาอัปเดตต่อให้นะครับ คือเสื้อเนี่ยมันพอนะแต่ว่า ไอ้ กางเกงในกับถุงเท้ามันไม่พอเพราะว่า เราเป็นคนไม่ได้ เอาจริงนะ <laughs> คือพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมมีประมาณอาทิตย์เดียวอะเข้าใจปะ คือแบบเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้มีเสื้อผ้าอะไรเยอะไงเราซักผ้าอาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะแล้วคือต้องมากักตัว2อาทิตย์นี่ไม่เป็นอะไรที่แบบ อ้าวซวยแล้วทำไงดีวะ แบบเราไม่เคย ต้องไอ้นี่ไง ต้องใส่แบบเสื้อผ้า2อาทิตย์อะ หวังว่ามันจะแห้งนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปไว้ตรงแดดนะเนาะก็ยังไงก็ดูผมซักกางเกงในไปก่อนนะฮะ ไปตากกัน ก็ รีวิวนะฮะ เราตากผ้านะครับผมก็หวังว่ามันจะ work นะเพราะว่าถ้าไม่ work เนี่ยผมก็ ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนะเพราะว่าเอาจริงชุดผมมันมีแค่7วันน่ะปกติแล้วอะคือเสื้อยืดน่ะมีเยอะแต่ว่าไอ้พวกกางเกงในถุงเท้าอะไรเงี้ยเรามีแค่7วันเพราะเราซักทุกอาทิตย์อะโอเคใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวคง มีคนมาเคาะแล้วก็บอกว่ากับข้าวนะคะ ก็อีกไม่กี่วินาทีนะฮะมันจะมีเสียงที่รอคอยมาทุกวันนะครับผม ขอบคุณครับ
กับข้าวค่ะ
ก็ได้มาแล้วนะฮะ กับข้าวนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้ได้แค่กับข้าวนะครับผม วันนี้ผมได้ ซิมแล้วเว้ย ขอบพระคุณน้องปาล์มนะครับจากช่องปูปาล์มชานะครับที่ทำให้ผมมี เบอร์โทรศัพท์แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวยังไงผมอัปเดตให้ดูอีกทีว่าอินเทอร์เน็ตมันจะใช้ได้หรือไม่
โอเคครับเพื่อนๆเพิ่งไปกินข้าวเย็นมานะฮะพอได้ซิมมาแล้วคือวันนี้ทั้งวันเนี่ยหมดไปกับการเล่นเน็ตเลย ตั้งแต่เข้าวันพอได้ซิมมาแล้วเนี่ยเข้า Facebook IG เช็คอีเมล เล่นทุกอย่างจนถึงตอนเย็นเนี่ยจนกินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็ยังเล่นอยู่ก็คือแบบว่าไม่รู้ไปตายอดตายอยากมาจากไหนไม่ได้เล่นเน็ตนะฮะวันนี้ก็ เอาจริงๆก็หมดวันไปแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยโชคดีหน่อยที่ตอนเช้าได้ออกกำลังกายไปแล้วนะฮะวันนี้คงต้องขอตัวไปพักผ่อนไปอาบน้ำ แล้วก็ คง นอนเร็วหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าตื่นเช้ามาออกกำลังกายก่อน กินข้าวเช้านี่มันรู้สึกดีอ๋อลืมอัปเดต ผ้าที่ซักวันนี้นะฮะยังไม่ค่อยแห้งเลยเพราะมันอยู่ในห้องน้ำนะกลัวว่ามันจะเหม็นก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับยังไงเราก็ฝากกดชอบนะฮะ ถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบ2ครั้งนะครับผมเลยอย่าลืมกดติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ IG ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยก็อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปอารมณ์แบบว่าวิถีชีวิตการกักตัวอะไรอย่างนี้ก็ยังไงวันนี้ไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกัน Day 4 สำหรับคืนนี้ Good night ครับ